นอกจากบริการจาก PayPal ที่คนทำออนไลน์ใช้รับเงินจากเว็บต่างประเทศแล้วยังมีบริการเจ้าอื่นอีกนะครับ คลิปนี้พี่ดอนจะมาสอนสมัครใช้งานเว็บ Payoneer ครับเพื่อรับเงินจากเว็บต่างประเทศ ในคลิปนี้มีขั้นตอนหลักๆ คือสมัครใช้งาน เพิ่มบัญชีธนาคารเพื่อรับโอนเงิน การเพิ่มความปลอดภัยในการเข้าใช้บัญชีครับ ไปเริ่มกันเลยครับ เข้าเว็บ Google แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาครับว่า Payoneer ครับ ในหน้าผลลัพธ์จาก Google ครับ มีหลายรายการผมเลือกรายการที่เป็นแอดโฆษณาครับพอมีรายละเอียดบอกว่าเราสามารถได้รับ 25 เหรียญครับ ซึ่งเงื่อนไขเป็นยังไงไม่รู้นะครับ แต่ขอเอาไว้ก่อนครับ กดเลือกเข้าไปครับ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บ Payoneer ครับ กดเลือกปุ่มสีส้มครับ Sign up and earn $25 ครับ เข้าสู่หน้าที่เราต้องเลือกว่าเราเป็นผู้ใช้เป็นธุรกิจแบบไหนครับ ของผมเป็น online seller ครับ ผมเลือก online seller ครับ ขั้นตอนนี้ให้เลือกยอดขายต่อเดือนครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำการขายครับ เปิดบัญชีไว้ก่อนครับ ผมเลือก preparing to sell ครับ กดเลือกอันแรกครับ หน้านี้ครับจะเริ่มลงทะเบียนแล้วครับ จะมีหัวข้อบอกลักษณะจุดเด่นของ Payoneer ครับ กดลงทะเบียนครับ เข้าสู่หน้าลงทะเบียน4ขั้นตอนหลักแล้วครับ หน้านี้ให้เลือกประเภทธุรกิจครับว่าเป็นบุคคลธรรมดาหรือบริษัทครับ แล้วก็ข้อมูลที่กรอกเขาบอกว่าต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ชื่อนะครับแบ่งเป็นชื่อจริงและนามสกุลครับ กรอกชื่อจริงและนามสกุลครับ ระบุอีเมลครับ อีเมลแรกและอีเมลที่ 2 ต้องกรอกให้ตรงกันนะครับ แล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิดครับ เป็นปีคริสตศักราชครับ ตรวจทานเรียบร้อยแล้วกดปุ่มถัดไปครับ รอสักครู่นะครับ เข้าสู่รายละเอียดการติดต่อครับ เช่นเดิมครับ ระบบให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถึงแม้ตัวเลือกข้างบนเป็นภาษาไทยนะครับ กรอกข้อมูลที่อยู่ตามคำแนะนำสีเทาๆในช่องกรอกครับ ส่วนแรกเป็นเลขที่บ้านถนนซอยส่วนที่ 2 เป็นหมู่บ้านตำบลอำเภอครับ ตามด้วยช่องถัดไปครับ จังหวัดและรหัสไปรษณีย์ครับ เมื่อกรอกที่อยู่เสร็จแล้วครับ ถัดไปเป็นหมายเลขโทรศัพท์ครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเบื้องต้นครับ ให้เรากดปุ่มส่งรหัสครับ ระบบจะทำการส่งรหัส SMS เข้ามือถือเราครับ รอสักครู่ครับ รอข้อความในมือถือสักครู่นะครับ จะได้ชุดตัวเลข 6 หลักครับ เมื่อกรอกตัวเลขในช่องรหัสครบ 6 หลักนะครับ ปุ่มด้านล่างสีเทาๆนะครับ ปุ่มถัดไปจะกลายเป็นสีส้มให้เราสามารถกดถัดไปได้ครับทำการกดปุ่มถัดไปครับ ส่วนต่อไปครับรายละเอียดความปลอดภัยครับบรรทัดแรกนะครับคือชื่อผู้ใช้นะครับคืออีเมลที่เรากรอกไว้นะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่านครับ เราเลือกคำถามเพื่อเพิ่มความปลอดภัยครับเลือกมา1คำถามแล้วก็ใส่คำตอบไว้ครับ ส่วนถัดไปครับระบุหมายเลขประจำตัวประชาชนครับหรือหนังสือเดินทางใบขับขี่ครับเมื่อกรอกรหัสเสร็จแล้วครับในช่องถัดไป ให้กรอกรหัสตามที่ รูปโชว์ครับชุดอักขระอักษรเสร็จแล้วกดปุ่มถัดไปครับ มาถึงส่วนสุดท้ายของ4ขั้นตอนแล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วระบบแจ้งไว้นะครับให้เราเพิ่มบัญชีธนาคารปลายทางครับเพื่อถอนเงินรับเงินครับ ระบุประเภทบัญชี เป็นประเทศไทย ค่าเงินบาทแล้วครับ ทำการเลือก ชื่อธนาคารภายในประเทศครับ สามารถพิมพ์ชื่อธนาคารครับระบบจะดึงมาให้ครับ กรอกหมายเลขบัญชีธนาคารครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วด้านล่างจะมี ตัวเลือก2อันครับแล้วก็มีลิงก์ข้อความสีส้มซึ่งเราสามารถกดเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ครับติ๊กถูก2อันนี้ครับแล้วกดปุ่มส่งครับ ระบบแจ้งว่าขอแสดงความยินดีด้วยครับแต่ว่าระบบจะทำการตรวจสอบข้อมูลที่เราสมัครก่อนนะครับ ขั้นแรกคือเรา สมัครเรียบร้อยแล้วครับระบบกำลังตรวจสอบครับตอนนี้จะมีอีเมลเราไปแจ้งว่ากำลังตรวจสอบนะครับ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วระบบจะ ส่งอีกอีเมลนึงครับให้เราไปกดรับเพื่อยืนยันว่าอีเมลที่เราใช้สมัครตอนต้นนะครับเป็นอีเมลจริงนะครับตอนนี้ก็ไปเปิดอีเมลนะครับ ตอนนี้ระบบทำการ reload หน้าครับเพื่อรอให้ เราทำการยืนยันครับ ยืนยันอีเมลนะครับ ผมเปิดอันบนสุดครับ ที่เป็นเรื่องของการยืนยัน อีเมลครับ สามารถเปิดอีเมลจากคอมหรือมือถือได้นะครับตัวอย่างนี้ผมเปิดดูอีเมลในมือถือครับ ในเนื้อหาอีเมลจะบอกแบบนี้ครับแล้วจะมีปุ่มสีส้มๆครับที่เขียนว่ายืนยันอีเมลของฉันครับให้กดปุ่มสีส้มนี้เลยครับ ก็จะเป็นการยืนยันอีเมลแล้วครับว่าเป็นอีเมลที่ใช้งานจริงครับ ตอนนี้ระบบกำลังทำการ โหลดครับ เข้าสู่หน้า thank you แสดงว่าเสร็จสิ้นการยืนยันแล้วครับ ในคอมพิวเตอร์เข้าเว็บ Payoneer แล้วด้านบนขวาบนครับกดปุ่มลงชื่อเข้าใช้ครับ รอหน้าลงชื่อเข้าใช้สักครู่ครับ ในหน้าลงชื่อเข้าใช้ ให้ทำการกรอกอีเมลครับและรหัสผ่าน เมื่อเรียบร้อยแล้วครับกดปุ่ม Sign in ครับ สำหรับการเริ่มต้นใช้งานระบบแนะนำให้เราเปิดใช้การยืนยันตัวตนแบบ2ขั้นตอนครับ ในหน้านี้ระบบจะส่งข้อความ SMS ครับเป็นรหัสชั่วคราวไปที่หมายเลขมือถือของเราครับพร้อมแล้วกดปุ่ม Turn on ครับเพื่อเป็นการเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบ2ขั้นตอนครับ รอรหัส SMS ในมือถือสักครู่ครับ มาแล้วครับรหัส 252198 ครับนำไปกรอกแล้วกด Submit ครับ การยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอนถูกเปิดใช้งานแล้วครับ ชุดอักษรที่แสดงนี้คือ Recovery Code คือเป็นรหัสสำหรับกู้บัญชีครับ ให้เราจดไว้ใน ขอแนะนำให้จดรหัสกู้คืนชุดนี้นะครับ ไว้ในสมุดนะครับ จดเรียบร้อยแล้วกดปุ่มโอเคครับ ระบบแจ้งว่ายินดีต้อนรับสู่ Payoneer ครับ เราสามารถทำการอัปเดตความปลอดภัยเพิ่มขึ้นได้ครับ กดปุ่มอัปเดตตอนนี้เลยครับ ขั้นตอนไม่ได้เยอะมากครับ ก็คือการตั้งคำถามรักษาความปลอดภัยครับ มีอยู่ 3 คำถามครับ ทำการเลือกคำถาม แล้วก็ใส่คำตอบไว้ครับ เลือกคำถามและตอบคำตอบครบ 3 ชุดแล้วครับ กดปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างครับ กดปุ่มเปลี่ยนครับ รอสักครู่ครับ ตอนนี้ระบบส่งข้อความ SMS ไปที่มือถือแล้วครับ เป็นตัวเลข 6 หลักครับ 557678 ครับของผมนำมากรอกครับ เรียบร้อยแล้วกดปุ่มส่งครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลงแล้วครับ กดปุ่มสีส้มครับ กดปุ่มดันครับ รอสักครู่ครับ ยินดีต้อนรับสู่ Payoneer ครับ กดเริ่มต้นกันเลยครับ เข้าสู่หน้าแดชบอร์ดธุรกรรมนะครับ เรียบร้อยครับ การสมัครใช้งาน Payoneer ครับ